และที่สำคัญที่สุดฮะ เรามักจะมีระบบพรรคแล้วก็พวก ถ้าเกิดเป็นพวกเดียวกันทำเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่กล้าออกมาพูดอันนี้ไม่จริงนะฮะสังคมที่ดีถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดผิดต่อให้ทุกคนทำก็คือผิดถูกต่อให้มีแค่คนเดียวทำก็ถือว่าถูกซึ่งทุกคนก็อยากจะรู้จริงๆครับว่า นักพากย์อดีตผู้เล่นของชิคาโกบูลส์เมื่อเห็นปฏิกิริยาของแฟนๆที่ไปโห่ผู้หญิงที่เพิ่งเสียสามีไปและสามีจริงๆถ้ามองแบบแฟร์ๆไม่ไปแคร์เรื่องซุปเปอร์สตาร์ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำประโยชน์คนเหล่านี้จะกล้าออกมาพูดความจริงจะกล้าออกมายืนเคียงข้างความถูกต้องหรือไม่แชมป์จัดไปเป็นมาตรฐานให้กีฬาไทย สตีฟ เคอร์เนี่ยอยู่ในทีมชุดที่คว้า3แชมป์ภาค2ฮะสมัยเป็นผู้เล่นเนี่ยจัดไป5แชมป์และปัจจุบันเป็นโค้ชของ Golden State ก็จัดไปอีก4รวม9นะครับมากกว่าจอร์แดน4ฮะ เคยพูดถึงจอร์แดนว่าเขาเป็นนักสู้แต่เขาชอบข่มชอบรังแกคนอ่อนแอกว่าขนาดตอนที่เคอร์เป็นตัวสำรองเนี่ยวันไหนจอร์แดนอารมณ์ไม่ดีซ้อมแล้วไม่ถูกใจจอร์แดนชกสตีฟเคอร์คาสนามมาแล้วนะครับดังนั้นเคอร์นี่เป็นคนที่กล้ามากเขาบอกว่าต่อให้ผมไม่ดังเท่าคุณแต่เราเป็นคนเท่ากันฉะนั้นเนี่ยจอร์แดนต้องมาขอโทษเขาเลยสตีฟเคอร์รู้เรื่องเหตุการณ์โห่นี้แล้วก็สัมภาษณ์กับสื่อแถลงข่าวเลยว่าผมเห็นใจคุณเตลมากแล้วก็ครอบครัวของคุณคราวส์มากคนที่โห่ควรจะละอายใจแม้จะไม่ได้โห่กันทั้งสนามแต่มันดังพอที่ได้ยินชัดมันไร้กาลเทศะเราจะชอบหรือไม่ชอบคุณคราวส์แต่งานนี้มันคืองานเฉลิมฉลองความสำเร็จของทีมซึ่งคุณคราวส์ก็มีส่วนสร้างทีมนั้นเป็นผู้บริหารของชุดนั้นมันควรจะมีแต่ความสุขเต็มไปด้วยความรักแฟนที่โห่คุณคือความน่าอับอาย ส่วนนักพากย์ของทีมชิคาโก้นี่ พูดกลางรายการเลยฮะว่า สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคิดได้ยังไงคุณไปโห่แม่ม่าย ที่มาเป็นตัวแทนของคู่ชีวิตเธอต้องเสียน้ำตาในงานที่มันควรจะเป็นงานที่มีแต่ความสุขนี่คือแฟนที่เถื่อนมันน่าอายที่เมืองชิคาโกมีแฟนแบบนี้ จริงอยู่คุณคราวส์ เป็นผู้บริหารไม่ได้ลงเล่นแต่เขามีส่วนร่วมในการสร้างทีมที่ชนะถึง6แชมป์ ซึ่ง6แชมป์นี่มันเยอะมากนะมากที่สุดใน NBA อันดับที่4มีถึง10ทีมได้แชมป์แค่ครั้งเดียวและฟังข้อมูลต่อไปแล้วคุณจะตกใจมีอีก12ทีมที่ไม่เคยได้แชมป์เลยซึ่ง จาก12ทีมเนี้ย7ทีมเคยเข้ารอบชิงแต่โนแชมป์ส่วนอีก5ยังไม่เคยเข้ารอบชิงซะด้วยซ้ำถ้าคุณบอกว่า นักกีฬาดีอย่างเดียวเป็นแชมป์โลกนี้ก็ไม่ต้องมีโค้ชเด้